สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rombo วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ กันเหมือนเดิมครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานกับเกมนี้นะ คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปดูแบบ teaser ตัวอย่าง gameplay ของ เอฟ ซี ภาคหน้าเนี่ยภาค ยี่สิบห้า เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่าผมจะไม่มีทางซื้อ Day One เหมือนภาคที่มันผ่านมาแน่นอน พูดตามความจริงเลยนะ แทบไม่ต่างอะไรจากภาคที่แล้วหรือภาคนี้เลยนะครับผมภาคต่อไปเนี่ยอาจจะมีแบบฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาแต่ผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแม่งเหมือนเดิมเว้ยอันนี้ผมไม่ได้การันตีนะไม่ได้บอกว่าเกมเขาไม่ดีนะแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าผมอาจจะรอให้เขาแบบลดราคาหน่อยสักแบบอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อละนะครับผมแต่ไม่ Day One แน่นอนอันนี้แล้วแต่คนนะใครที่แบบอยากจะซื้อ Day One อยากจะลองเล่นจัดๆเลยก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่แล้วคนหนึ่งวันนี้ผมเรามาอยู่กับทีมจากลีกตุรกีนะครับซอนสปอร์นั่นเองผู้จัดการทีมเป็นอับดุลลาวีซี่นะไม่รู้อ่านชื่อถูกอ่านชื่อผิดเพราะว่าภาษาตุรกีนี่คือมันก็ไม่ได้แบบตายตัวนะพอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็อาจจะอ่านแบบอย่างเงี้ยอาวีซี่นะครับและวันนี้ครับผมเราไม่ได้มาเล่นเป็นผู้จัดการทีมนะหลังจากที่ อี เอฟ ซี เนี่ยปล่อย patch อัปเดตมาน่าจะเป็น patch สุดท้ายของภาคนี้แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่นโปรเจกต์หนึ่งสักแบบยาวๆเลยเล่นเป็นนักเตะแล้วผมก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งเลยว่าเออจะเล่นใครดีวะจนมาเจอกับนักเตะคนนี้ครับผม Nicolas Pépé ปีกชาวไอวอรี่โคสที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับผมเรียกว่าตอนที่ย้ายไปอาร์เซนอลจากลีกฝรั่งเศสเนี่ยความคาดหวังสูงมากนะค่าตัวตอนนั้นเนี่ยน่าจะสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านยูโรได้คือแบบแพงอะ่ะแล้วคือแบบผิดคาดเลยไปถึงปุ๊บเล่นดีจริงเล่นดียูแมตช์แรกแมตช์เดียวครับผมที่เหลือปุ๊บหายไปในกลีบเมฆเลยจนแฟนๆอาร์เซนอลเนี่ยบอกว่าให้เราคิดซะว่าเราซื้อบุคโยซาก้ามาแปดสิบล้านแล้วกัน <laughs> แล้วก็ได้เปเป้มาฟรีซาก้านี่คือแบบเป็นนักเตะอะคาเดมี่อาร์เซนอลนะซึ่งแบบฟอร์มดีไงซีรีส์นี้ผมเราจะเล่นเป็น Nicolas Pépé แบบยาวๆเลยผมตัดสินใจว่ายาวๆเลยคือถ้าคลิปนี้เนี่ยได้ปล่อยออกไปแสดงว่าผมเล่นไปแบบยาวแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีการทิ้งเกมกลางคันหรือเปล่าเรามาพูดถึงเป้าหมายของเปเป้ของเราก่อนเลยดีกว่า นอกจากจะฟอร์มดีกับลีกตุรกีเนี่ยเป้าหมายของเราเป้าหมายสูงสุดเลยคือการกลับไปเล่นในลีกสูงสุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลีกอังกฤษก็ตามสเปนอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสพูดซ้ำวะเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ละนั่นแหละ top five ลีกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าอย่างน้อยผมสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือฟอร์มกับทับซอนสปอร์เนี่ยต้องฟอร์มดีนะเงื่อนไขในการต่อสัญญาใหม่ของเปเป้ตอนนี้ครับผมต้อง dribble หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงบอลผ่านทั้งหมด หนึ่ง ร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งนะ แล้วก็ได้รับโอกาสลงสนาม ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราเป็นตัวหลักเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มีพวกออปชั่นเสริมในการแบบเพิ่มเงินเดือนอะไรอย่างนี้ ได้เป็นนักเตะ of the month player of the month นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน จ่ายลูกสวยๆ หรือว่าหม่งทำประตูอันนี้ก็เป็นออปชั่นเสริมนะ แล้วด้วยความที่ผมบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์แบบยาวๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยเนี่ยคือเรื่องนี้ด้วยนะ พวกการลงทุนการอัปเกรดต่างๆนะครับ เรามีงบตอนแรกอยู่ สองแสนห้าหมื่น ยูโรนะ ก็น่าจะเพียงพอต่อการซื้อพวกนี้นะ ช่วงขั้นแรกนะ เนี่ยซื้อสปอนเซอร์โค้ชซื้อต่างๆ พวกสิ่งอำนวยความสะดวก ข้อดีของการที่เราเล่นเป็นแบบนักเตะที่มีอยู่จริงเป็นแบบพวกซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ย ข้อดีคือส่วนมากแล้วจะเป็นนักเตะที่มี skill ติดตัวนะ ซึ่งเปเป้มีอยู่ด้วยกัน สาม อันครับผม อันแรกเลยคือ flair พูดสั้นๆก็คือการเล่นลูกทักษะนั่นเอง จะเป็นคนที่แบบเล่นลูกสวยๆ การจ่ายการยิงต่างๆ ก็จะทำได้แบบเนียนมากขึ้นนะ ต่อมาผม finish shot หรือว่าการยิงลูกโค้งนั่นเอง ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของเปเป้อยู่แล้วนะ ใครที่ได้ติดตามดูเปเป้มาก็จะรู้ว่าเป็นคนที่ยิงไกลยิงลูกโค้งได้ดีนะครับ ก็จะทำในจุดนี้ได้ดีนะ การยิงโค้งก็จะทำได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้น แล้วก็อันที่สามอันสุดท้าย เทคนิคอลก็จะสามารถเลี้ยงบอลได้แบบรวดเร็วมากขึ้นละกัน การล็อกการควบคุมบอลต่างๆ ก็จะทำได้มากเร็วมากเร็วเลยวะรวดเร็วมากขึ้น นักเตะที่เป็นคู่แข่งของเราเนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งแบบทับกันแบบชัดเจนเลยตำแหน่งปีกขวาเนี่ย เรามีเพียงแค่คนเดียวคือเอเดนวิสกานะ ปีกตัวเก๋าเลยอายุ สามสิบสาม ปีจากบอสเนียกับเฮเซเลโกวีนานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะขึ้นเป็นตัวจริงได้ไม่ยากนะ เพราะว่าวิสกานี่ก็อายุแบบ สามสิบสาม แล้วอะเพราะฉะนั้นเรื่องโอกาสการลงเล่นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับผมนอกจากเราจะฟอร์มไม่ดีจริงๆนะ เรื่องของโปรแกรมการฝึกครับผม สาม อันแรกที่ผมเลือกมาเอาตามนี้เลยแล้วกัน Dribbling Maze Novice Attack Scenario แล้วก็ Long Lob Passing นะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลแล้วก็การเล่นเกมบุกแล้วก็การจ่ายบอลยาวนะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็น สาม stat ที่เราน่าจะได้ใช้ในเกมจริงนะ มาดูเกมแรกครับผมที่เราจะได้ลงเล่นนะ เรียกว่าแปลกเหมือนกัน เพราะว่าเราจะถูกส่งลงมาในตำแหน่งของแบ็คขวานะ คือเข้าใจได้ว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่มึงจะส่งลงมาเป็นแบ็คขวาเพื่ออะไรก่อน อย่างน้อย เราก็เรียกว่า <laughs> ได้ลงเล่นแล้วกันนะครับผมจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็เล่นๆไปนะครับผมตำแหน่งแบ็คขวาไม่ต้องคิดอะไรมาก วิสก้า เปเป้ ไอ้วิสก้าครับผมเล่นกันฝั่งขวานี่แหละ คืนได้เพื่อน เออ อ้าว จ่ายบอลทุเรศมาก เมเลนโด ขึ้นมาครับผม วิลล่า เราเจอใครเนี่ย อ๋อ กรานาดานะ ลูคัสโปยิงไกล ส่งได้ ส่งได้เพื่อน สวยครับ เปเป้ เล่นขวาเหมือนเดิม วิสก้า ยังไงดี ตันแล้วเพื่อนโดนอีกไหมเนี่ย เราประกบตัวไกลก่อน หน้าที่เราคุมตัวไกล ตรงนี้เป็นปล่อยเป็นหน้าที่ของโกแล้วกัน อึ๊บ โอเค วิลล่า โอเค บล็อกสวยครับเปเป้ แต่แย่งไม่ได้ว่ะ โอเค สองบล็อกแล้วครับ ของจริงจัด ยกมา บิสก้า มาเลยเพื่อน ไป ได้เวลาคุณเลื้อยแล้วเลื้อยเลื้อย โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ทุ่ม โอเค ตอกส้นมา นี่ไง สวยจัด บราชี่ ยังไงดี วิสก้า คืนได้ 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 นั่นแหละ ที่ต้องการเลย เปิดเข้าไป โอ้โห ไม่โดนจังหวะสอง บรัส เรเซเก้ยิงไกลติดบล็อก กลาง โอ้โห โล่งมาก ซ้ายโล่งมาก ไม่จ่ายวะ บราด เรเซเก้ ยังไงดี เราไหม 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 โอ้โห ไม่เราล่ะ invert full back เนี่ย เราล่ะ เราล่ะ นี่ไง โอ้โห ไม่ต้องแล้วล่ะ ยิงเหอะ โอเค ขอบคุณมาก สวยงาม เป็นเอนิส บราจี้ครับผม ตำแหน่งน่าจะเป็นกองกลางตัวรุกนะ บราจี้ โอ้มาถึงเราเปเป้ เปเป้เหลือเองอะดิ น่าจะส่งว่ะ ได้อยู่มา วิสก้า หาข้อถึงปุนตาสองประตูต่อศูนย์โอ้โห แล้วกล้องตัดอย่างไว โอ้แต่เรามีส่วนร่วมกับประตูอยู่นะลูกนี้ ปุนตายิงดีมาก เอาว่ะ แล้วเปลี่ยนมาเล่นเป็นกองกลางว่ะ เฉยเลย อ้าว ปล่อยผ่านเฉย ขอโทษ เมื่อไหร่มันจะได้เล่นปีกทีเนี่ย <laughs> ให้ให้กูเล่นแต่ตำแหน่งไม่ถนัด ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับเกมแรกอุ่นเครื่องของเรา หมดเวลาแล้วครับผม จบสวย สองศูนย์ ถึงจะไม่ได้เล่นตำแหน่งปีกขวาถนัดแต่ว่า อย่างน้อยลงมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีอยู่นะเปเป้ของเรา โดยรวมครับผมเรตติ้งแมตช์นี้ถือว่าโอเคอยู่นะ บวก สิบห้า ครับผม เราได้เรตติ้งเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดจุดหก ตั้งเป้าไว้ตอนแรกนี่แค่ หกจุดห้า เอง เรา enhance ขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดหก ถือว่าโอเคเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเกือบลืมไปแล้วนะ ในเมื่อเงินที่เรามีเนี่ยตอนนี้มันแบบค่อนข้างน้อยนะ อีกหนึ่งสิ่งที่สามารถทำได้ในการเพิ่มเงินของเราก็คือการลงทุนนั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยงบประมาณของเรามีอยู่ เก้าหมื่น นะ เลือกได้อย่างหนึ่งระหว่าง e-sport กับทางด้านธุรกิจโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยแอปโทรแอปโทรศัพท์มือถือไม่ต่างกันนะ ลงทุน ห้าหมื่น แล้วก็คาดว่าจะได้กลับมา ห้าหมื่นแปดพัน นะ ก็กำไร แปดพัน บาท ถ้าถ้ามันได้กำไรนะ เราก็ลงมาเลยกัน e-sport แล้วกัน สามสิบ วันครับผมเดือนหนึ่งเห็นผล แล้วมาถือว่าแมตช์ที่สองเกมอุ่นเครื่องนะ เราเจอกับเก้งครับผม แล้วก็แมตช์นี้เนี่ยเราได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ ตำแหน่งปีกขวาที่ถนัดเลยอุ้ยแล้วใส่ชุดสีขาวด้วยชุดทีมเยือนใช่ไหม ไม่รู้ล่ะได้เล่นตัวจริงต้องโชว์ผลงานว่ะ เจอกับเกงนะ อุ่นเครื่องก็ตาม แมตช์อุ่นเครื่องนั่นแหละคือแมตช์ที่เราได้โชว์ฟอร์มแบบสุดๆไม่มีความกดดัน เอาครับผมไปเปเป้ มีขวาขวามี มูริเย บาติสต้ามูริเยเราได้ไหมไม่ได้เฟเดร่ามาเองกลางเอลคานูส โดนแตะนิดนึงยังได้อยู่ ต่อส้นมาแล้วโอกาสทองโทลูยิงไม่ดีอย่างดีที่ตรงตัวผู้รักษาประตูเราแหละฮะ โทลู ให้ทางขวาหูหลังรั่วจังวะบามาอีกแล้ว ยังไงใกล้ขนาดนี้ยิงติดเซฟเอาวะเราเป็นคนคุมเสาโคตรเท่ เอาเฮ้ยยังไงเนี่ยมุมกล้อง <laughs> มงโอเคตรงตัว โดนปั๊มสวยครับ คุณตัสเราได้ ไม่เราล่ะ นี่นี่เออ มาเปเป้ โอเคยังหนีอืมออกไปแล้ว บังบอลโอเคปั๊มสวยมูเย่สวยครับเปเป้หนีได้อ่าครับผมไปเกมสวน หนีได้ไปอีกที่หนึ่งมีเพื่อนทำทางให้ คุณตาสคืนได้คืนได้ โอ้ยบาติสต้าช้าเพื่อนนี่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 เอ้ย <laughs> ถ้าเราถ้านายเห็นเราว่างอยู่มาก เราว่างอยู่มากเบราดเราว่างอยู่มาก โอเคเปลี่ยนแกนมาตั้ง ให้เพื่อนหน่อย โอ้โหจริงๆถ้าเราเปิดบอลแบบไปข้างหน้าหน่อยนะ เนี่ยแบบเนี้ย เล่นง่ายเลยเมื่อกี้มันเปิดมาตรงตัวเลย นี่นี่นี่โอ้โหโล่งจัดโล่งกว่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเพื่อนเออขอบคุณมากมาเปเป้โอกาสที่จะ ขึ้นนำก่อนแล้วครับผม Nicolas Pépé โอ้โหติดเซฟเซฟหรือล้ำหน้าคือเพื่อนเราเซฟให้ใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมน่ะ โอ้โหไม่รู้แหละ แน่งโดนเพื่อนไอเวนเอ้ย เบอร์ราดใช่ไหมก๊อกซาน ไกลๆไกลๆเราเราฉีกให้อยู่ สวยครับ เปเป้ตัดกลาง ตัดกลางแล้วมีเพื่อนขยับให้ <laughs> แต่จ่ายลึกไปหน่อยก๊อกซานบาติสต้าหักมาถึงเปเป้ นี่เล่นทาซะหน่อยไงมันว่างมูดิเอชิงโอ้โหโคตรจะรู้ใจเลยว่ะเพื่อน โคตรจะรู้ใจเลยว่ะปุนจ้า <laughs> ทำไมวะน่ายิงจังหวะแรกเลยนะเปลี่ยนแกนได้นะโล่งๆอยู่ โล่งๆอยู่นั่นแหละครับผมสวยจัด เปเป้ไปความเร็ว กินแดนมาก่อนเจาะกลางได้ไหมน่ะ หมุนมา หมุนมาโยก มีเพื่อนอยู่ ปาติสต้า ให้ต่อกอกซานยังไงดี โอ้โหเสียบอลมาซะดีเลยมาถึงเปเป้ โยก โยกแล้วเพื่อนเติมโอ้โหชิมสวยสั่นมูเดีย เลือกเลยเพื่อนกลางอย่าส่งคืนหลังก็พอโอเคแม่งส่งคืนหลังขอบคุณมาก ทำเองก็ได้ทำเองก็ได้ทำเองก็ได้แล้วครับโอ้โห สุดๆเลย Nicolas Pépé หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผมไม่คิดว่าจะเข้านะแต่คือ สุดจริงเนี่ย cut back กลับมาของมูเยแล้วเปเป้พลิกมาแล้วโอ้โหลูกถนัดนะเด็ก ปั่นเข้าเสาไกลลูกนี้เข้ากรอบหนแรกแล้วก็เป็นประตูเลยครับผม สุดๆเลยเปเป้ปาติสต้า มาถึงเปเป้อ้าวแล้วหนีได้เฉยเลยไปสิครับผมเพื่อนทำทางให้ไปครับปาติสต้าเราประคองให้อยู่ คืนหลังได้ครับสวยครับอีกทีปะล่ะอีกทีไหมล่ะเปเป้ตัดมาแล้วเปิด <laughs> เปิดติด สุดเส้นละ เปิดเปิดมาได้โคกโอเคทาฮาเซฟสวยเซฟสวยเหมือนเดิมคุมเสาเหมือนเดิม เปิดเอาเลนสั้นมา เปิดมาเปเป้โขกแล้วไม่ไปไหนโอ้โหไอ้โอ้โหเกือบไป <laughs> เคลียร์ไม่ไปไหนเปิดติดโอเค เกือบไปเกือบไป โอ้โห <laughs> เหนือเลย คานูสมาอีกแล้ว ตัดกลางให้มาคาเยมเบ้ยิงเข้าหน้าต่าง ตามช่องมาเราจิ้มต่อเลย ฟุนตาส เราไหมเราไหมนี่ไงโอ้โหสวยจัดขอบคุณมาก Nicolas Pépé เลือกปั่นปั่นเข้าไปเลยโอ้โหสวยจัด Nicolas Pépé วันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับผมสองโอกาสของเรากลายเป็นสองประตูแล้วประตูที่ ฝังด้วยไง สองศูนย์โอ้โหมุมนี้เอาจริงยิงยากมากนะคือจี้มาแต่งนิดนึงเหลี่ยมก็ไม่ได้มีเยอะอะไรครับผมยิงแทบจะแสกหน้าประตูเข้าไปพุ่งทำไมไม่พุ่งรับวะงงมากเราฉีกให้สบายๆเลยเพื่อน หนีอีกแล้วเปเป้ โยกโยกเข้าซ้ายเปิดเปิดมาจุดนัดพบเตรเซเก้ <laughs> เกือบจะสองยิงหนึ่งจ่ายคอร์เนอร์ ของเราเปิดเปิดไปแล้วเป็นมูนิเย่ได้โขกชนคานโอ้โหวันนี้เปเป้โดดเด่นจริงๆแล้ววอลเล่เข้าไปเลยโทมัสมูนิเย่ไม่รู้ว่าจะนับเป็นแอสซิสต์เราหรือเปล่าไม่น่านับนะ <laughs> เพราะว่ามันจังหวะสองอะนะแล้วก็ จบเกมแล้วครับผม สามศูนย์ วันนี้โดดเด่นเหลือเกิน Nicolas Pépé ยิงไปสองลูกอะเกือบจะแอสซิสต์สามเลยเกือบจะแอสซิสต์หนึ่งลูกด้วยนะเด่นกว่านี้มีอีกไหมก่อน <laughs> โอ้โหค่าเขาเรียกอะไรเรตติ้งความพึงพอใจของผู้จัดการทีมบุกมา ยี่สิบห้า เลย ได้หมดเลยนะสาม Objective เรา อุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายผมเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ Nicolas Pépé ของเราได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะปีกขวาเช่นเดิมเล่นคู่กับมูนิเย่นี่คือผมชอบมากอะ่ะคือแม่งเล่นแบบรู้ใจมากเลยอ่ะผมแบบแทบไม่ต้องกดเรียกบอลเลยนะมูนิเย่นี่คือแบบ สุดๆเลยว่ะ ให้ตรงกลาง บอซอกเราได้โอเคสวยจัด เปเป้โยกไม่มีเหลี่ยมยิงไม่มีเหลี่ยมยิงให้เพื่อนไปมูนิเย่ ฟุนตาส ปาติซ่าลองยิงเอง เกือบเข้าเหมือนกันกลางรับปะเนี่ยปาติซ่าคอร์เนอร์ของเราครับเปิดไป เปิดได้โขกด้วยมูจิเย่แล้วจังหวะสองยังเซฟอยู่แอนกัสกัน โอ้โหเกือบจะได้แอสซิสต์ เหมือนแมตช์ที่แล้วเลยว่ะ ถือว่าอ่านขาดอยู่แล้วจะสวนคืน Nicolas Pépé ติดเครื่อง โยกโยกโยก <laughs> หลอกเขาเสียคนแต่ไม่ผ่านด่านสองนี่ไงผ่านด่านหนึ่งจะเอาด่านสองไงใต้คืบจะเอาศอกคุณตาส เราได้ไหมอะ เราได้ไหมนั่นแหละสวยจัดเปเป้ได้ได้เปิดมาจุดนัดพบ <laughs> ไปตัวไกลแต่โขกทิ้งจังหวะสองเบอร์ราดยังได้อยู่โอซิตลองยิงก็ติดบล็อก เบอร์นาร์ดมาถึงฟูนตาสให้มาถึง Nicolas Pépé โอ้โห ติดบล็อก มาถึงซาร่าใหม่ช่องนี้โจสตาเจนติดบล็อกเดนวิวแล้วอีกทีหนึ่งฮ่า super save ต้องโวยเพื่อนหน่อยแล้วไหมสมาธิไม่มีเลยอีกทีหนึ่งคอร์เนอร์เปิดเปิดมาเป็นโบโซโขกทิ้งแล้วเกมสวนของทางด้านรับโซนสปอร์สวยจัดเปเป้เอาครับผมมีมีมีขวามีขวาเติมให้ไม่เป็นไรมาด้วยกันมาด้วยกันเราไปไปเองหักข้อนั่นแหละครับสวยจัดมูนิเย คืนได้นะเพื่อนคืนได้นะเพื่อนนั่นแหละครับที่ต้องการโยกเข้าซ้ายลูกสูตรของ Nicolas Pépé ผู้ยิงไม่ดีเท่าไหร่ตรงตัวเดี๋ยวผมนึกว่าจะไปเสาไกลแล้วอ่ะมันตรงตัว อ้าวจ่ายไม่ดี ปอซอกมาถึงเปเป้ได้จีอีกแล้วแล้วหนีได้อ่ะครับผมเจเป้มีอีกด่านหนึ่งไม่ผ่านด่านสองแล้วหูถ้าผ่านไปนะ ขึ้นมาเองนะครับผม เปเป้หนีได้อีกแล้วโอ้โหลูกนี้เหลี่ยมแต่งเข้าซ้ายนี่คือหลุดตลอดบอกเลยว่า Nicolas Pépé โอ้โหชนคาน โอ้โหนึกว่าหายแล้วลูกถนัดของเราปั่นแบบตามสูตรแล้วอ่ะมัน แรงไปนิดเดียว นี่เลย นี่เลย นี่เลยตามสูตรเปเป้ ไดจี้โยกโยกแล้วจะไขว้ไม่ผ่าน เล่นใหญ่ละ ต้องแก้เลยเปเป้ลูกนี้โอ้โหแล้วเขากระชากซะด้วย โอเคจ่ายติดนิดนึง รอได้อยู่ย้อนได้ย้อนได้อ่ะเราได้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 สวยครับ เปเป้จะหนี <laughs> ทำไมมันกระเด็นไกลจังวะกลางมาครับผมเซอร์เจนส่งต่อซาร่าอีกแล้วขวาผ่านตลอดจริงๆ ฟานาร์ยังไงดี เปิดเปิดมาเป็นโจซาเจน <laughs> ดีที่ไม่ตรงกรอบคอร์เนอร์เราเฝ้าเสาแหละ เปิดเปิดเข้ามาเสาแรกโขกทิ้งโดยบอซอก แถวสอง เป็นโซเลนเซนยิงเบาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรอ่ะ ทำไมไม่เคลียร์เพื่อน โอ้โหโดนยิงเลยดูความฉลาดของมันยิงติดบล็อกปุ๊บไปล็อกหน้าประตูเพื่อ เพื่ออะไรอันนี้ ขอเหตุผลของการทำแบบนี้หน่อยเบลาร์ด กัวกินเราไหม มาเปเป้ โยกเข้าเท้าซ้ายลูกนี้ <laughs> เซฟอีกแล้วแองกัสกัน ลูกนี้ถือว่ายิงยิงดีนะไม่ได้สูงมากแต่คือเล่นมุมเลยฮะอ่ะขอบอลเลยแล้วกันไม่ส่งสักที ตั้งให้ใหม่มา มูนิเย่อีกทีหนึ่งไป นี่นี่สวยครับ มาเปเป้ได้จี้แต่งแต่งโอ้โหไม่ผ่านวันนี้ <laughs> เล่นไม่ออกจริงอืมเปลี่ยนออกละไม่ไหวจริงเล่นไม่ออกเลยครับเปเป้ยังดีที่ได้อยู่จนนาทีท้ายๆนะก็ตามสภาพแหละครับผมเล่นไม่ออกจริงแมตช์นี้ objective ต่างๆนี่คือแบบไม่ได้อะไรเลยนะไม่เป็นไรสำหรับแมตช์หน้าผมที่เราจะเตะกันเนี่ยก็คือแมตช์เปิดฤดูกาลของลีกตุรกีนั่นเองตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับผมเราจะเจอกับซิวาสปอร์ซึ่งเราจะมาเตะกันใน part หน้านะผมตัดสินใจว่าจะเล่น part หนึ่งเนี่ยสามแมตช์แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยคาดว่าฤดูกาลหนึ่งเนี่ยอ่ะรวมบอลลีกบอลถ้วยบอลยุโรปต่างๆผมคิดว่าน่าจะประมาณห้าสิบแมตช์ไม่น่าบวกลบมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งฤดูกาลเนี่ยเราก็จะเจอกันประมาณอ่ะยี่สิบ part อ่ะผมให้เลยประมาณนั้นยี่สิบ part ประมาณนี้นะครับผมก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่เจอคลิปนี้เนี่ยถ้าคลิปนี้ไม่ได้ on air ออกไปเนี่ยแสดงว่าผมเล่นไม่จบนะแต่ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้เนี่ยแสดงว่าผมเล่นจบอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นตั้งตารอกันได้ครับผมอยู่กันยาวๆจนกว่าภาคหน้าจะมานะเผลอๆอีกยาวด้วยเพราะว่าผมบอกว่าไม่ได้ซื้อตอนแบบ day one นะนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมนี่ประมาณเท่าไหร่ละ สองพัน คนได้ใช่ไหมก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะมีความเห็นมีข้อเสนอแนะอะไรอยากให้ผมเปลี่ยนแนวทางการเล่นไหมอยากให้ up skill ยังไงบอกได้นะครับผมถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าแบบพวกแต้ม personality เนี่ยมันถึงก็จะได้เปลี่ยนกันสักทีนะแต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเร็วนี้หรอกอาจจะเปลี่ยนพวกแบบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าอะไรแบบนี้ก็เสนอกันมาได้คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part สองละกันนะครับผมสวัสดีครับ